สวัสดีวันที่ 23 สิงหาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์กันนะครับ โอเค ก็ วันนี้ หวยฮานอยออก <laughs> ก็หวยฮานอยก็ออกทุกวันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะข้ามไปทำนายผลหวยฮานอยงวดวันที่ 24 ก็คืองวดพรุ่งนี้งวดหน้านะ เราต้องมาทบทวนการบ้านกันหน่อยว่า <laughs> ไอสิ่งที่เราทำนายไปนี่มันถูกต้องไหมนะก็ ขวามือนี้เป็นคลิปที่เราทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะก็คือทำล่วงหน้าไว้1วันนั่นแหละ เพื่อทำนายผลของหวยฮานอยงวดวันที่ 23 เดือน 8 นี้นะส่วนฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยเนี่ยออกแล้วนะเนี่ยออกแล้ว นะครับ เรามาดูคลิปกัน บางท่านเข้ามาใหม่ก็อาจจะสงสัยนะทำไมต้องใช้ TikTok ตัวเลขมันใหญ่ดีครับ
ตำฮานอยวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ตำฮานอยแบบปกตินะครับ
แล้วก็ไอ้ตำฮานอยตำไทยตำลาวอะไรเนี่ยคือการเลี่ยงบาลีนะครับไม่งั้นโดนแบนนะครับ ผมไปที่ตารางสรุปผลเลยละกันนะครับเรามาดูวิธีการ มาดูเลขแบบปกติเนาะหรือรางวัลที่ 1 ก็สิ่งที่เราใช้คำนวณก็มี 2 วิธีก็คือแบบแมทริกกับ frequency เนาะ ฝั่งซ้ายมือเรามาดูซิรางวัลที่ 1 หรือรางวัลปกติ เลขที่ออกก็คือ 73041 73041 เรามาดูที่เราคำนวณนี้ด้วยวิธี แมทริกสิการคำนวณในแบบแมทริกเนาะ เรามาไล่ทีละชุดเลยแล้วกัน 73041 เห็นตัวเลขแล้วปวดร้าวอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะทำไมช่วงนี้มันห่างหายจังเลยนะห่างหายจากการเฉียวๆถูกๆกันนะ ไม่พูดนานนะเรากระโดดข้ามไปที่การคำนวณในแบบ frequency แล้วแล้วกัน 73041 41 ไม่มีเลย นะ พอไม่มีแล้วทำไงครับ <laughs> เหมือนเดิม กระโดดหนี โอ้ยดูไม่มีการเฉียวอะไรเลยนะ ไหนเรามาดูรางวัลพิเศษกันดีกว่า เลขรางวัลโอ้โหเห็นเลขอย่างนี้แล้วเนี่ยเห็นแล้วท้อเลยเลขตอง2เนี่ย18222เนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วแบบ ทำใจได้เลยครับ <laughs> ไหนมาดู เลขพิเศษรางวัลพิเศษที่เราได้คำนวณเอาไว้สิ ด้วยการคำนวณแบบแมทริกนะ แต่ก็มีเลขท้ายที่คำนวณไว้เป็น2อยู่นะเนี่ย ผิดหลัก10ไปตัวเดียวเองเนี่ย5262เนี่ยเลขมันออก22นะ ใช่ไหมเนี่ย5262แต่ตัวเลขอื่นดูแล้วไม่น่าจะถูกนะ <laughs> ดูแล้วไม่น่าถูกแล้ว นะถูกแค่ไอ้เลข2เนี่ย นะหลักเดียวก็ถือว่าเฉียวนะ <laughs> แต่เฉียวแบบไม่ถูก นะครับ เลขการคำนวณในแบบแมทริกนะ ในเมื่อมันไม่ถูกมันแค่เฉียวๆแล้วก็กระโดดข้ามมาที่การคำนวณในแบบ frequency เลยแล้วกัน แต่เห็นเลข frequency แล้วเนี่ยโอ้โห คือเลขมันออกมาอย่างเงี้ยเลขตองเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบนานๆจะออกมาครั้งหนึ่งอะนะแล้วสถิติอะนานๆมันก็จะจับได้ครั้งหนึ่งไง ไอ้เลขตองเงี้ยมันเป็นเลขที่มันเป็นผมว่าเป็นเลขที่เป็นปัญหานะ ยากที่จะทายถูก <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นได้แค่เฉียวนะวิธีการแบบพิเศษเนี่ยได้แค่เฉียวเนี่ย5262เนี่ย เลขมันออก22นะ ก็ เราไปกันต่อดีกว่า นะไปทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยงวดวันที่24ดีกว่า ผมกดรันโปรแกรมนะครับ แล้วก็กดเลือกเมนูที่3เพื่อรัน คำนวณหาหวยเวียดนามหรือหวยฮานอยนะครับ โอเค ผมไปที่ตารางสรุปผลนะ เรามาดูที่ตารางสรุปผลนะของสำหรับรางวัลที่1หรือรางวัลปกติด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว5หลักทั้งหมด10ชุดนะครับ และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า5หลักทั้งหมด10ชุดเหมือนกัน นะครับไม่ใช่เหมือนกันนะ เช่นกัน <laughs> เดี๋ยวจะว่าได้เลขเดียวกันนะ ต่อไปเราไปดูรางวัลพิเศษกันดีกว่ารางวัลพิเศษที่คำนวณได้ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว5หลักทั้งหมด10ชุด และด้วยการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า5หลัก10ชุดเช่นกัน โอเคนะครับ ก็ <laughs> พยายามต่อไปครับ <laughs> ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปแม้แต่หวยเราก็ต้องลุ้น นะ ยังไงรอบหน้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันที่23สิงหาคมนี้สวัสดีครับ